ติดดาวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย2โมงครึ่งกับดิฉันสุภดาวิจักชัยวงและรายการธุรกิจติดดาวค่ะ สำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้คุณสมชายบุเหลือจะตามไปติดดาวให้กับกลุ่มแม่บ้านสระบุรีผู้ผลิตดอกไม้จันและพวงหรีดแนวใหม่ค่ะดอกไม้จันทของกลุ่มแม่บ้านสระบุรีเป็นการนำงานดอกไม้ประดิษฐ์มาปรับโฉมให้มีหลายแบบหลายสีสันจนกลายเป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาวที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดสระบุรีได้อย่างสบายสบายเลยล่ะค่ะไปดูการทําดอกไม้จันที่จังหวัดสระบุรีกันก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่กลุ่มแม่บ้านสระบุรีนะครับผมมาที่นี่เพราะว่ามีสินค้าระดับโอท็อปแล้วก็เป็นสินค้า5ดาวด้วยสินค้าที่พูดถึงก็คือนี่ครับคุณผู้ชมดอกกุหลาบครับแต่นี่เป็นดอกกุหลาบที่ไม่ใช่ให้กันในวันวาเลินทายนะครับเพราะว่าเป็นดอกไม้จันทร์ที่ใช้ในงานศพนะครับไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะครับมาจากคนนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอาจารย์พงองชวีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นดอกกุหลาบที่ให้กันในวันวนนาเลนไทน์ไม่ใช่นะครับอาจารย์ไม่ใช่ค่ะทั้งหมดนี่คือส่วนประกอบของดอกไม้จันทร์ที่เป็นพวงหลีดใช่ค่ะเราผลิตดอกไม้จันทร์แล้วก็เอาไปประยุกต์เป็นพวงหลีดด้วยค่ะครับการประยุกตนี่เกิดจากอะไรครับอาจารย์เพราะว่าโดยทั่วไปผมเห็นในท้องตลาดก็เป็นดอกไม้จันทร์ธรรมดามดาแต่ของอาจารย์เนี่ยสีสันมากมายแล้วก็หลายสีสวยงามด้วยค่ะที่เห็นทั่วไปดอกไม้จันทร์มันจะเป็นสีครีมครีมนะคะค ธรรมดาแต่ถ้าเราเพิ่มสีนี่คือความที่เรารักอะคอนที่จากไปเราก็ต้องการสีให้มันดูดีไม่ต้องว่ามันต้องเศร้าอยู่ตลอดถ้า,เ,าเป็นสีขาวอย่างเดียวมันก็ธรรมดาเกินไปมันธรรมดาเกินไปก็เลยคิดที่ว่าน่าจะมีสีแล้วเอาไปปักหลีดด้วยเราอยากได้ประโยชน์ตรงตรงหลีดด้วยที่เห็นผ่านมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ตรงนั้นรเราคืออยากได้ประโยชน์ของหลีดว่าเอาไปแล้วเนี่ยถอดออกมาเป็นดอกไม้จนันได้มันน่าจะจะเวิร์กกว่า มีแบบไหนบ้างครับอาจารย์พออาจารย์ขอาจะอธิบายให้ฟังบ้างไหมครับนี่คือกุหลาบของเรากุหลาบของเรานี่คือถ้าทําเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ก็คือเราจะเอามาเข้าช่อประทานช่อประทานก็คือจะเป็นแบบนี้แบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่าช่อประทานนี่คือช่อใหญ่ช่อใหญ่อันนี้คือคดอกไม้จันทร์อย่างนี้คือดอกไม้จันทร์ค่ะแล้วพอเราทํากุหลาบแล้วด้วยกระดาษเหมือนกันเราก็จะมาแปลงเป็นทิวลิปดอกกุหลาบเป็นแบบนี้ใช่ค่ะนี่คือทิวลิป แล้วนอกจากทิวลิปแล้วมันก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าลีลาวดีอ๋อนี่คือดอกลีลาวดีใช่ค่ะแต่ถ้าด้านนี้ครับอาจารย์ครับด้านนี้คือพวงหลีซึ่งเราเอาพวงหลีครับคุณผู้ชมเราเอาชอบประทานมาทําข้างหลังก็จะเป็นกระด้งนั่นคือช่วยกลุ่มชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งได้ด้วยซึ่งเราสั่งเขาทําผลิตกระด้งมาให้เรา ่วนนี่คือนาฬิการึ่งใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับส่วนตัวนี้คือย่อมารีลาวดีเหมือนกันนี่ก็คือดอกไม้จันทร์เหมือนกันนะคะเอาละครับอาจารย์พูดมาแบบนี้นะครับอยากจะสนใจอยากจะเรียนรู้นะครับแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเรียนรู้การทําดอกไม้จันทร์กับอาจารย์กันนะครับพักสักครู่ครับคุณผู้ชมธุรกิจติดดาวกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับ กว่าคุณผู้ชมจะเห็นดอกไม้สวยๆด้านหน้าผมออกมาได้สวยงามขนาดน,นี้แล้วก็ได้ประกาศนียบัตรรับรองเป็นสินค้าระดับ5ดาวได้นี่นครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วก็คนที่มาเรียนก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นเหมือนกัน<ช>อย่างผมเป็นผู้ชายเนี่ยจะมาอยู่ในกลุ่มแม่บ้านแล้วก็จะมาเรียนแบบนี้บ้างได้ไหมครับอาจารย์ได้ค่ะผู้ชายก็เรียนได้ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยดอกรีลาวดีทามาจากกระดาษอะไรครับอาจารย์กระดาษ A4 80แกรมจ้ะเหตุผลที่อาจารย์ใช้กระดาษ A4 ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเนี่ยเกิดจากอะไรครับอาจารย์คือสีเราอยากมีสีสันที่ดูดีถ้าเป็นกระดาษอย่างอื่นเนี่ยสีจะไม่ได้อย่างนี้ครับเราเลยต้องเลือกกระดาษ A4 แล้วก็เราเลือกสีได้ด้วยเลือกสีได้ด้วยอ๋อเอาละครับคุณผู้ชมครับอยากจะเรียนแล้วนะครับอาจารย์ช่วยสอนหน่อยได้จ้ะเนี่ยง่ายๆมากเลย แค่เรามีแบบอยู่แล้วทากาวลงไปจากแบบนี้คนที่เริ่มมาเรียนรู้ใหม่ๆก็ต้องเริ่มแบบนี้เลยจ้ะต้องรีลาวดีแบบนี้เลยพอเราติดกาวแล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบนี้ประมาณนี้ะด้วยไม้ที่เรามีอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละใช้ได้หมดเราก็จะรีกรีดมัน่างนี้คือต้องรีดทุกรีบเลยใช่ทุกรีบเลยมันจะออกมาเป็นดอกนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมอาจ<น>จะเป็นแบบนั้นอาจจะไม่บานเท่าของอาจารย์แต่ก็เป็นความพยายามของผมนะครับ <c oughs> ลูกค้าหลักๆของอาจารย์เนี่ยอยู่ที่กลุ่มไหนครับอาจารย์ตอนนี้ทั่วไปเลย แต่ท่านหลักจริงๆก็คือกรุงเทพส่งลูกค้าที่กรุงเทพใช่ค่ะกรุงเทพจะเยอะมากกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราไปเปิดบูธที่โอท็อปเมืองทองเนี่ยเขาจะเจองานเราซึ่งเราก็ไม่เคยได้ยินลูกค้าพูดแบบนี้มาก่อนแต่พอได้เปิดบูธเนี่ยจะได้ยินเลยว่าลูกค้าบอกว่าดีจังเลยที่มีงานดอกไม้จันทร์ที่สวยซึ่งเขาอยากเจอมานานแล้วแต่มันไม่เจอซ,ซึ่งไม่รู้จะไปหาซื้อตรงไหนแล้วเขาก็จะเก็บแผ่นภาพของเราไว้ซึ่งเวลามีงานหรืออะไรเดี๋ยวนี้ก็ง่ายต่อการดูก็คือเปิดเว็บไซต์ก็จะเจอ ปัจจุบันนี้อาจารย์เปิดเว็บไซต์ด้วยใช่ค่ะคือลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดเว็บไซต์แล้วก็สามารถเลือกแบบได้เลยใช่ไหมเลือกแบบ้ยแล้วก็สั่งทางเว็บไซต์ได้เลยได้เลยค่ะครับถามเรื่องราคาครับอาจารย์ค่ะราคาเป็นยังไงฮะราคานี้จะแตกต่างกับแบบเดิมนี้มากครับเพราะว่าต้นทุนของเราสูงคือเราใช้กระดาษ A4 ใช่ค่ะครับแล้วเราให้ค่าแรงกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าเราอยากให้สมาชิกอ่ะมีกําลังใจทําเราก็จะให้ค่าแรงเขาสูงนิดนึง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างดอกหลาบเนี่ยจะให้เขาดอกละบาทคือสมาชิกมาส่งเราเนี่ยใช่ค่ะดอกละหนึ่งบาท1บาทวัตถุดิบนี้ของเขาหมดเลยทุกเรื่องแม้กระทั่งได้กล่าวของเราหมดเลยพูดง่ายเป็นป่าแรงดอกละหนึ่งบาทดอกละหนึ่งบาทครับแล้วก็มันจะมีอีกอีลิลาวดีตัวเนี้ก็ร้อยละสี่สิบบาทก็คือสมาชิกกลุ่มส่งใช่ค่ะหนึ่งร้อยดอกสี่สิบบาทคือตัวนี้ง่าย ก็เลยถูกหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปเนี่ยจะมาซื้อสินค้าของอาจารย์สักชิ้นหนึ่งผมยกตัวอย่างว่าเอาดอกนี้ก็แล้วกันนะครับอาจารย์นี่เรียกว่าดอกประธานใช่ไหมใช่ค่ะชอบประธานอย่างนี้เราขายเท่าไหร่ครับอาจารย์35บาทค่ะ35บาทอืมก็ไม่แพงนะครับอาจารย์ถ้าคิดถึงด้านฝีมือแล้วก็ความพยายามของเราใช่ค่ะใช่นี่คือสินค้าที่แพงที่สุดของร้านหรือเปล่าไม่ไม่อ่ะแพงที่สุดคือกุหลาบนี่ครับดอกนี่ชอบกุหลาบ นี่ชอบประทานเหมือนกันเหมือนกันอย่างนี้เท่าไรนต่างกันอย่างนี้ถ้าพิเศษเลย65บาบคราบทถ้าธรรมดาคือ50พิเศษก็คือมีมีใบครับจะใส่ใบให้ด้วยถ้าถ้าไม่มีใบคือ50บาทถ้าเป็นดอกเดียวๆครับอาจารย์เอาดอกแบบนี้แล้วกันดอกกุหลาบนี่ก็คือดอกไม้จันทร์อย่างที่เราเห็นกันอยู่แต่นี่เป็นดอกกุหลาบครับคุณผู้ชมค่ะอย่างนี้เราขายเท่าไหร่ครับ6บาทค่ะพูดถึงกลุ่มแล้วอาจารย์ขยายกลุ่มไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะขยายได้เยอะเยอะเยอะ เพราะว่าคนอยากหารายได้เยอะมากครับส่วนใหญ่จะไม่ทราบกันเอกว่าทุกวันนี้แค่จังหวัดสลับรีเนี่ยอยากหารายได้เสริมกันเยอะมากๆแต่เขายังไม่รู้ว่าตรงไหนที่เขาจะมาพึ่งได้และทําได้แต่พอเขาทราบปุ๊บเขาจะต้องโทรมาถามเลยว่าสอนไหมเราก็บอกสอนค่ะถ้าอยู่ในสลับรีนี่จะไม่เสียตังค์สอนฟรีสอนฟรีค่ะแต่ว่าถ้าเา็า,าต่างจังหวัดคืออาจาร,าจารย์อาจารย์เนี่ยเดินสายไปสอนให้กับ ต่างจังหวัดด้วยใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังทําอยู่ยังทําอยู่ก็ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีงบประมาณจากเทศบาลหรือไม่ก็อบตครับซึ่งเขาจะจ้างเราไปทีนึงก็สี่ห้าวันเลยต่างจังหวัดเนี่ยถามว่าอ่าเดี๋ยวจะมีคําถามว่าแย่งตลาดไหมไม่แย่งเลยเพราะทุกวันนี้ทํามาสิบกว่าปีเนี่ยเรายังไม่เคยไปขายในจังหวัดอื่นๆเลยนอกจากกรุงเทพจะขายดอกไม้จานี่ก็ต่อเมื่อบางจังหวัดรู้ทราบเขาต้องการสวย จังหวัดหนึ่งลายสองลายก็ถือว่าไม่แย่งตลาดแล้วนึกออกไหมคะคเพราะว่างานเราเนี่ยตลาดอยู่ไหนส่วนใหญ่การทําธุรกิจเราก็จะเป็นธุรกิจเหมือนกันเขาจะมองว่าตลาดล่ะอยู่ตรงไหนของเราไม่ต้องมองไกลมีวัดที่ไหนมีตลาดที่นั่นเราบุกตลาดที่นั่นใช่เลยค,ค,คุณผู้ชมครับนอกจากไปการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วนะครับยังไปการส่งมอบความรักทั้งสุดท้ายให้กับคนที่เรารักด้วยดอกไม้จันทร์ที่สวยงามแบบนี้นะครับ รายการขอติดดาวให้กับกลุ่มแม่บ้านสระบุรีที่สามารถสร้างสรรค์าง,งานดอกไม้ประดิษฐ์ให้เป็นที่ต้องการของตลาดสร้างงานสร้างรายได้ส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยละค่ะธุรกิจติดดาว